คุณลีเดาอาการทางจิตเกิดมาจากการใช้สารเสพติดความบัดมาแล้วหนึ่งปีครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้มีความสุขดีค่ะอาการที่มีดีขึ้นบ้างหรือยังครับดีขึ้นมากแล้วค่ะไปไหนมาไหนก็มีความสุขดีค่ะอะไรที่กระทบจิตใจก็ลืมไปบ้างแล้วค่ะ ต,ตกใจเลยนะครับเนี่ยเห็นคุณดีขึ้นขนาดนี้อีกหน่อยก็คงหายแล้วล่ะครับค่ะหมอต่อจากนี้ผมจะขอบันทึกข้อมูลหน่อยนะครับจะเป็นการบันทึกวิดีโอถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับชื่อเตยคะ่ะตินดาดาจะสมริ์อายุ21ปีคะ่ะครอบครัวเรามีน้องสาวอีกหนึ่งคนคะ่ะเป็นน้องคนละพ่อ เราไปไหนเราก็ไปด้วยกันตลอดเลยค่ะน้องชื่อพิชญาพรจำปาทองค่ะถึงเราจะเป็นพี่น้องแค่นคนละพ่อแต่ว่าเราก็รักกันดีนะคะไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเลยค่ะน้องเป็นคนน่ารักค่ะยิ้มเก่งแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอเลย ถ้าถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมากๆเลยค่ะอยากเจอหอมมากๆ ก่อนน้องอีกครั้งมันเริ่มมาจากหนูค่ะ หนูไปแสบก่อนน้องเคยม่ท้มันหนักขึ้นเรื่อยเรื่อยเราก็เลยไปบำบัดแต่มันไม่ทัน <c oughs> कौन है मेरा नो ทีค่คนที่อยู่ตรงนี้ตลอนมาช่วงเวลาที่เราจะไม่อรอองความรักก็สายลานิมที่ผมเคยมองทุกวันครัที่คุณต้องูทุกครั้ฉันคิดถึงเธจริงจริับตาลงเท่นี่ฉันคนที่ตรงนี้ ช่วงเวลาที่เราจำมือแต่มอกความรักก็อนจากกันยิงที่ผมเคยมองทุกวัน